รถพร้อมซิ่งนะครับผมมีล้อมีท่อมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมกับเจ้าตัว Isuzu D-Max Hilander Cab 4ครับผม 2.5Z เครื่องยนต์ DDI นะครับผม VGS Turbo ได้มาเป็นเกียร์แมนนวลด้วย รถปี 2015 นะครับผม ราคาสุดพิเศษเลยไม่ถึง 500,000 นะคันนี้ ราคาเพียงแค่ 489,000 บาทครับผม ผ่อนสบายๆที่ 8-9,000 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะครับผมหรือจับจองเข้ามาก่อนก็ได้ที่ 0902989893 ครับผมนะรีบจับจองเข้ามาเยอะๆรถสภาพเนียนๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมตัวคลิปกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรายละเอียดของตัวรถโอเคครับผม โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ Boom อีกแล้วในช่องกระบะกับ Boom นะครับผมที่จะมารีวิวรถกระบะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับผมรถกระบะสภาพสวยๆต้องกระบะกับ Boom เท่านั้นนะครับผมนะวันนี้ก็จะพามารับชม Isuzu D-Max นะครับผม 2.5Z Hilander Cab 4 นะครับผมคันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลด้วยนะครับผมรถปี 2015 กับราคาสุดพิเศษครับไม่ถึง 500,000 นะคันนี้ราคาเพียงแค่ 489,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆที่ 8-9,000 บาทเท่านั้นนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของครับรีบติดต่อเข้ามาได้ที่ 0902989893 ครับผม คันนี้รู้สึกว่าจะมีลงล้อมาให้แล้วด้วยเรียบร้อยครับผมมาพร้อมกับปลายท่อไทเทเนียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับโดยรวมแล้วสภาพรถเพิ่งเข้ามาก็โอเคนะครับผมอาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนอยู่บ้างแต่ว่าการใช้งานไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับผมสภาพเหมือนใหม่เลยนะรถไม่ช้ำนะครับผม เริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้ครับผม2เส้นใหญ่ๆมีเขี้ยวหักขึ้นด้านบนแบบนี้ครับผมมาพร้อมกับคิ้วฝากระโปรงที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันครับผมนะใสแจ๋วแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยของสนิมเลยครับผมแม้แต่นิดเดียวนะ ในส่วนของโคมไฟหน้าครับผมได้มาเป็นไฟ multi-reflector แล้วเรียบร้อยครับผมนะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้ ที่ยังมี daytime running light มาด้วยนะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับผมนะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับผมครอบด้วยตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ผิวพรรณก็ถือว่าสวยนะครับผมสีขาว สดใสชัดเจนนะครับผมเป็นขาวมุกด้วยนะคันนี้ มาดูกันต่อในส่วนของช่วงล้อนะครับผม นี่ครับ ล้อก็จะเป็นตัวดิสเบรกแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะ ล้อแม็กขอบ18ครับผมได้ยาง ปี 20 เลยคันนี้นะ ยางถือว่าใหม่อยู่นะครับผมมีแต่คราบฝุ่น ทางเรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพทำความสะอาดให้นะครับผมคราบดินคราบฝุ่นก็อาจจะมีเกาะอยู่บ้างต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะ นี่ครับบันไดข้างนะครับผมเป็นสีเทาเมทัลลิก ตัดกับสีดำครับผมนะถือว่าดีไซน์มาลงตัวตัดกับสีขาวของตัวรถด้วยนะครับผมสวยงามแบบนี้เลย กระจกมองข้างจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับผมและยังมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยที่ปลายกระจกนะครับผมแบบนี้นะสีเท่ากันนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนเพราะว่าเราไม่ได้ทำการกลับสีมานะครับผมนะสีเดิมๆจากโรงงานดูผิวพรรณครับผมแล้วก็เหลี่ยมสันสัดส่วนโค้งเว้าคือสวยทุกจุดครับผมรอยต่อแนบเนียนสนิทนะ รถไม่มีโดนไม่มีช้ำนะครับผมคันนี้ ในส่วนของแชสซีนะครับผมดูกลมโค้งรูปเดิมแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีรอยเชื่อมหรือว่ารอยสนิมเกาะแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ มีแค่คราบดินคราบฝุ่นเท่านั้นแต่ว่าก่อนส่งมอบรถให้พี่ๆนะเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพทำความสะอาดทำสปาให้ฟรีๆครับผมนะให้เหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยครับผมสภาพเอี่ยมๆ นะครับ ฝาท้ายของกระบะนะครับผมนี่ครับผม ไม่มีรอยบุบเลยนะ เพราะว่ารถไม่มีโดนมานะครับผมทางเรารับประกันอยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งไม่มีอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะ ด้านบนนะครับผมพี่ๆอาจจะเห็นกันไหมไม่รู้นะ นี่ครับผมมีสปอยเลอร์นะครับผมเป็นเคฟลาร์คาร์บอน ด้านบนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะยี่ห้อดังด้วยนะบอกไว้ก่อนเลย อยู่บริเวณไฟเบรกดวงที่3ด้านบนตรงนั้นนะครับผมนะ นี่ครับฝาท้ายจะได้เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับผมแบบนี้ มีกล้องถอยหลังเดิมๆจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมนะอันนี้ไม่ได้ไปติดเพิ่มนะครับผมเป็นกล้องถอยหลังเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวท็อปก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมมีกล้องถอยหลัง มาให้นะมีจอให้ชัดเจนสวยงามแบบนี้ครับ บริเวณฝาท้ายไม่ใช่ฝาท้ายด้านล่างนะครับผม ล้ออะไหล่ โหใหม่มากๆครับล้ออะไหล่นี่ได้ปลายท่อมาด้วยสวยๆครับผมเสียงเพราะๆแน่นอน คิดเลสซิ่งนะครับผมเป็นปลายไทเทแบบนี้นะครับมีแค่ท่อนะครับผมแต่ว่าเครื่องยนต์เราไม่ได้ทำการตัดต่อตัดแต่งมาอย่างแน่นอนนะพี่ๆมั่นใจได้เลยได้รถเดิมไปใช้งานครับผมนะ อยากจะใส่อะไหล่เดิมนะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับผม นี่ครับช่วงล่างใช้งานได้ตามปกติรถไม่ได้ลุยหนักนะครับผมนะ ช่วงนี้หน้าฝนก็อาจจะมีคราบโคลนมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่สนิมรับรองเลยว่าไม่มีครับผมไม่มีเกาะ มาร์กโรงงานยังอยู่เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแหนบนะหรือว่าตัวโช้คหรือว่าตัวเพลานะครับผมเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นส่วนครับผมนะยกเว้นปลายท่อ ใส่ปลายท่อเสียงเพราะๆมาให้แล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ นี่ครับผม เป็นกระบะ4ประตูนะภายในก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับผม ด้านในนะครับผมได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้ครับผมนะ ที่พักคอนะครับที่รองคอมีมาให้นะแต่ว่านี้ถอดไปทำความสะอาดให้นะครับผมสปาให้สักเล็กน้อยนะเป็นเบาะผ้านั่งสบายๆนุ่มๆครับผมไม่มีรอยขาดไม่มีรอยฉีกนะครับแบบนี้เลย นั่งสบายๆนะครับด้านในเพราะว่าเป็นกระบะ4ประตูนะครับผมเน้นไปกับครอบครัวไม่เน้นใช้งานนะครับ อ่ะครับ ให้ดูในส่วนของนี่ครับสปอยเลอร์ที่ผมบอกนะ ยี่ห้อดังเลย นะครับผมเป็น Kevlar คาร์บอนนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะ ไม่มีตำหนิเลยด้านบน นะครับผมบนหลังคาก็เช่นเดียวกัน รถไม่มีตะแคงไม่มีตีลังกามาอย่างแน่นอนไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม ตรงนี้ถือว่าแอบซิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ดีไซน์มาได้สวยงามมากๆนะครับผม โอเคไปกันต่อที่ฝั่งคนขับบ้างแล้วกันนะครับ มือเปิดจะเป็นตัวโครเมียมนะครับผมทั้ง 4 บานเลย นะ แบบนี้ โอเคครับ แผงประตูนะครับ คุมโทนด้วยสีดำแบบนี้ครับผม ตัดกับสีเทาเมทัลลิกเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการตกแต่งเพิ่มนะครับผมเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะ แล้วก็จะได้เป็นนี่ครับที่พักแขนแบบ slope ขึ้นด้านบนนะครับ นะทำให้สบายมากๆเวลาพักแขนมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้า1ออโต้แบบนี้เลยครับ นี่ครับผมพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นพวงมาลัย3ก้านของ Isuzu นะครับผมไม่มีรอยถลอกแม้แต่นิดเดียวครับผมรอยขีดข่วนก็ไม่มีนะไม่ว่าจะเป็นพวกแหวนพวกอะไรเงี้ยไม่มีขีดข่วนเลยนะครับผมหุ้มมาด้วยหนังเป็น soft touch แบบนี้นะครับผมขับสบายๆนะ โลโก้ไม่มีสนิมเกาะด้วยครับผมไม่มีแกะไม่มีลอก แน่นอนครับ เบาะด้านหน้านะครับก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะนั่งสบายๆเดิมๆนะครับจากโรงงานลวดลายนะครับเดิมๆเลยไม่มีรอยฉีกขาดเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เป็นรถเดิมนะทางเรารับประกันอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของเกียร์นะครับผม ได้เป็นเกียร์ manual 5 speed แบบนี้ครับผมขับสนุกสนุกสบายๆนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับมีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับผมเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะเชื่อมต่อบลูทูธเสียบสาย USB ได้ตามปกติครับเปิด Navigator เปิด Map ได้มี SD card ให้นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะอันนี้ แล้วก็ได้มาเป็นแอร์ระบบมือหมุนครับผมแอร์แบบ manual นะเย็นฉ่ำแน่นอนสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยแล้วกันครับ นี่ครับผมทีเดียวติด ไม่แน่ใจนะครับว่าในกล้องได้ยินเสียงท่อไหมแต่ว่าไพเราะมากๆนะครับผมนะ ถ้าพี่ๆอยากมารับชมเอง มาฟังเสียงท่อหรือว่ามาทดลองขับนะครับเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 ได้เลยครับผมนะหน้าปัดเรือนไมล์สวยสดใสนะครับสีสันสดใส คันนี้เลขไมล์อยู่ที่150,000นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ150,000กำลังพอดิบพอดีครับผมรถปี 2015 ไมล์เท่านี้ก็เฉลี่ยต่อปีก็ไม่ถึง 20,000 กิโลนะครับ นะ ก็ถือว่ายังคุ้มค่าอยู่นะครับผม คอนโซลใสสะอาดสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย นะครับผม โดยรวมคือสภาพ 100% รถไม่มีจอดตากแดดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ ขออนุญาตหามุมกล้องสวยๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม โอเค มุมนี้นะครับผม สำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max Hilander Cab 4 ครับผม 2.5Z คันนี้นะ ได้เป็นเกียร์แมนนวลรถปี 2015 ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทครับผมนะ ผ่อนสบายๆที่ 8-9,000 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะรีบติดต่อเข้ามาได้ที่ 0902989893 ครับผม ได้รถ สวยๆ ซิ่งๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะครับผมนะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยคันนี้นะครับผม รีบจับจองเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนรถจะไปก่อนนะ ห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับผม และก่อนไปนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วย แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันครับผม อยากให้ผมรีวิวรถคันไหนคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม